สวัสดีค่ะพี่ต้อยนะคะ วันนี้พี่ต้อยอยู่วังม่วงนะคะ นี่บ้านไร่ริมเขาสระบุรี นี่ค่ะวันนี้ จะพามาดู ปลูกมันสำปะหลังนะคะ นี่ค่ะ รถก็จะไถเป็นร่องนี่ค่ะเนี่ย ใช้รถแทรกเตอร์ไถเป็นร่องนะคะ เป็นร่อง ก็ลึกหน่อย เวลาคนปลูก เดี๋ยวเราจะมาดู วิธีการปลูกมันสำปะหลังค่ะ นี่ค่ะมันสำปะหลังนะคะ ก็ต้นที่เขาตัดไปขุดหัวไปนะคะ เวลาขุดหัวมันขายต้นมันเนี่ยเขาก็จะเก็บ นี่ค่ะ เก็บไว้ปลูกในคราวต่อไป บางไร่เขาก็จะเอาต้นมันเนี่ยขายนะคะนี่ค่ะ คนที่ไม่มีกิ่งมันก็มาซื้อเนี่ยค่ะ พอได้กิ่งมาแล้วนะคะนี่ค่ะ เราก็จะมา ตัดนะคะนี่ค่ะ ตัดให้เป็นท่อนเท่านี้ค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ
สนใจซื้อครับหันส่งทั่วประเทศเลยครับ
อ๋อนี่ไงเขาบอกว่าส่งทั่วประเทศ <laughs>
หันส่งเลย
เหรอ
พูดเล่นครับพูดเล่น
อ๋อ <laughs> อันนี้เขาเป็นคนปลูกนะคะ อันนี้พันธุ์นี้เก็บไว้เองหรือซื้อมาเนี่ยแท่งๆยาวๆต้นเนี่ย
เก็บไปเองครับ
เก็บไว้เอง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ ดูดิ มีความสุขค่ะนี่ค่ะ อยู่กับ ธรรมชาติ นี่ค่ะเขาจะใส่เข่งไปเดี๋ยวเขาก็จะไปปลูก เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนการปลูกนี่เขาตัดประมาณ ท่อนยาวเท่านี้นะคะ นี่ค่ะ
มา15 เซนนะครับ
อ๋อ15 เซนนะคะ ตัดยาว15 เซนต้นหนึ่งก็จะได้ประมาณ กี่อัน1 2 3 4
อยู่ที่ความยาวของต้นนะครับ
ตัดสี่ตัดสี่นะ
อยู่ที่ความยาวของลำต้น
อ๋ออยู่ที่ความยาวของลำต้นก็คือตัด15 เซน
ทีก็ได้ 4บางทีก็ได้5ครับแล้วแต่
อ๋อบางทีก็ได้4ได้5นี่ค่ะ
ครับยาวสั้นก็แล้วแต่
นี่ค่ะ แล้วก็ใส่เข่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดู น้องเขาก็หยิบใส่เข่ง
เข่งใช้น้ำยา
น้ำยานี่กันอะไรคะ
มีเร่งรากกันเพลี้ยครับ
อ๋อ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเขาแช่น้ำยาก่อนเอาไปปลูกนะ ใส่เข่งไปก่อนแล้วก็ แช่น้ำยากันเพลี้ยกันให้ละเร่งรากให้งอกใช่ไหมคะ
แล้วก็ยัง บอกกันม่วนแถมยังแรกไหม
นี่ค่ะ ก่อนที่มันจะปลูกนะคะเขาก็มาแช่น้ำยาใช่ไหมคะ มันเป็นน้ำยาที่ว่าเร่งรากแล้วก็กันเพลี้ยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ แช่เสร็จแล้วเนี่ย พอแช่แล้วก็ แค่ไม่นานนะคะ แค่จุ่มไปแค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็เขาก็ แบกเข่งไปปลูกละนะคะ นี่ค่ะเขาทำงานเป็นทีมนะคะ วันนี้เสร็จหมดแล้วนะคะไร่นี้ หมดเนี่ยเสร็จแล้วนะวันนี้ไว <laughs> นี่ค่ะ ทีมงานมืออาชีพนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีขั้นตอนปลูกค่ะ นี่ค่ะก็จะวางเรียงให้นะคะนี่ค่ะ วางเรียงให้ตามร่อง นี่ค่ะแล้วเสร็จแล้วก็
รถมานะรถมา
ปลูก ตอกอย่างนี้นะคะปลูก นี่ค่ะ ปลูกก็ใช้ตอกอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องออกแรงกดดี ต้นมันสำปะหลังที่ปลูกนี่ก็ ยาว15นะคะ15 เซนติเมตรปลูกก็ นี่ค่ะ ตอกอย่างนี้ค่ะวิธีการปลูกนะคะ นี่ค่ะทีมวางก็วางนะคะคนวางก็จะเอากิ่งมันเนี่ยค่ะนี่ค่ะ กะระยะเลยค่ะวางจนชำนาญนะคะ นี่ค่ะ ใส่เข่งไปเดินวาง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 นะคะ ส่วนคนปลูกก็ นี่ค่ะมีไม้อันหนึ่ง ตอกครับตอกอะค่ะนี่ค่ะ เร็วค่ะนี่ค่ะแป๊บเดียว ปลูกใช้เวลาไม่นานค่ะ มันสำปะหลังก็เป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ เราสามารถ ประเทศไทยเราก็ มันสำปะหลังเนี่ยใช้เป็นพืชเศรษฐกิจแปรรูปเป็นอาหารสัตว์แล้วก็ ทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ ค่ะ คนมีพื้นที่เยอะๆก็ ปลูกมันสำปะหลังก็โอเคนะคะ ค่ะมันสำปะหลังเวลาเราขุดเสร็จแล้วกิ่งเนี่ยต้นลำต้นนะเราก็ขายเนี่ยค่ะเราก็จะมารับซื้อมาปลูกอย่างนี้แหละมาตัดค่ะปลูก เป็นพันธุ์ในคราวต่อไป นี่ดูน้องปลูก ชำนาญแล้วค่ะเนี่ยค่ะปลูกอ่ะ เดี๋ยวคราวต่อไปพี่ต้อยมาพี่ต้อยก็จะมาถ่ายตอนมันสำปะหลังแตกนะคะ ติดง่ายค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีฝนนะคะเขาก็ทำน้ำหยดนะคะ เราก็จะมีขุดบ่อบาดาลเอาน้ำมาทำน้ำหยดเพื่อให้ เนี่ยค่ะมัน เติบโต
เดี๋ยว
ถ้าดินอ่อนน้องเขาก็ไม่ต้องตอกนะคะถ้าตรงไหนดินแข็งแต่เมื่อคืนที่นี่ฝนตกค่ะ ที่นี่ฝนตก
ว่าน ว่านไปเบิ่ง
ดินแข็งก็ไม่ต้องตอกนะคะ
ว่านไปเบิ่งเล่าเราว่า
นี่ค่ะ
พี่น้องไปเบิ่งไป เบิ่งเล่าพวกมึงเจ้าบ่ไปเบิ่งเล่า แล้ววางกันเนาะ นั่งไห้อยู่ผู้เดียวเนาะ อยู่บ้านเราปวดเป็นครับ เราเป็นหนักแล้วจนอาการหนักแล้ว
นี่ค่ะมันเขียว
เราเป็นหนักแล้วจน ฮะ ยัง ยัง เราก็ต้องไปนี้ จะไปพูดเลยแม่ เราไปพูดไม่ต้องไปพี่ จะไปพูดเลย
นี่ค่ะ ถ้าดินนิ่มก็ไม่ต้องตอกนะคะ ดินแข็งก็ตอก ฝนตกมาปลูกง่ายค่ะ แต่เขาเพิ่งไถไปเมื่อกี้ไงก็ดินก็ยังไม่แน่น มันก็จะ เหมือนกับพรวนดินขึ้นมาให้ปลูก นี่ค่ะ ทีมวางก็วางนะคะ วางเป็นแถวไป วางจนชำนาญ ถ้าแข็งหน่อยก็ต้อง ตอก มีไม้อันหนึ่ง นี่ค่ะ พี่ต้อยก็พามาดูวิธีการปลูกมันสำปะหลังนะคะ ว่าเขาปลูกยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมาอัปเดตให้ ดูกันเรื่อยๆนะคะว่า มันแตกไปถึงไหนนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทำตอนเช้าๆแดดไม่ร้อนค่ะ นี่ค่ะ มีเงาหน่อย ค่ะ พี่ต้อยขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ เราจะสู้โควิดไปด้วยกัน Thank you for watching. Welcome to Thailand. ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ พามาดูปลูกมันสำปะหลังค่ะ